สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้เราจะมาเปิดดวงของชาวธาตุไฟนะคะชาวธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดวงของคุณประจำเดือนเมษายนนี้กันค่ะก็จะเปิดดวงการงานการเงินและความรักนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดวงของคุณประจำเดือนเมษายนนี้กันเลยค่ะก่อนอื่นต้องขอ Happy Birthday ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ เมย์รู้สึกว่ามันเป็นเดือนที่คุณไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากอยู่กับใคร อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่กับตัวเองแบบนี้ค่ะสำหรับบางท่านคุณมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมานะ ในเรื่องของการงาน การเงิน รวมถึงความรักด้วยนะคะ เมย์มองว่าเดือนที่ผ่านมา มันเป็นเดือนที่คุณรู้สึกเหนื่อย หรือว่าเดือนเมษายนนี้แหละที่มันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกว่าเดือนอื่นๆนะคะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างที่มันช็อกมากๆ เหตุการณ์ที่มันช็อกมากๆค่ะ ในเดือนเมษายนนี้ค่ะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีปัญหาในเรื่องของการงาน บางท่านคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงาน ได้ปรับเปลี่ยนธุรกิจ ได้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณค่ะ ในเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอยู่กับตัวเองเยอะมากเลยชาวธาตุไฟ อยู่กับตัวเองเพื่อคิดถึงสิ่งต่างๆที่จะต้องทำต่อไป คิดถึงแต่เรื่องของตัวเองค่ะ สำหรับเดือนนี้หน้าที่การงานของคุณเมย์จะต้องบอกเลยค่ะว่ามันจะต้องใช้สติปัญญา ความนิ่ง แล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้ไอเดียใหม่ๆ อย่างกับที่บอกค่ะว่าชีวิตของคุณในเดือนเมษายนนี้ในเรื่องของหน้าที่การงาน มันมีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น คุณอาจจะต้องงัดโปรเจกต์เก่าๆ หรือว่างานเก่าๆของคุณออกมาทำ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณเนี่ย มันจะนำพาคุณไปสู่ความมั่นคงในอนาคตนะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตของเรามันดูแย่ ทำไมมันมีเรื่องให้เราคิดไม่ตก ทำไมเราจะต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ด้วย คุณอาจจะมีความคิดมากมาย แล้วก็ทำให้คุณเป็นกังวลใจ บางท่านมันเกิดเหตุการณ์ที่ช็อกขึ้นในที่ทำงานนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าธุรกิจของคุณมีปัญหาลูกค้าน้อยลงแบบนี้ค่ะ สิ่งที่คุณทำได้รับความสนใจน้อยลงจนคุณรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างในชีวิตมันดูพัง บางท่านคุณ มีการเปลี่ยนงานเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนงาน มีการโยกย้ายงาน มันมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับชีวิตณตอนนี้ที่คุณมาดู และในเดือนเมษายนนี้ค่ะเมย์รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างเต็มตัว ถ้าในเวลานี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเมย์รู้สึกว่าโชคชะตาผลักดันให้คุณต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่มันท้าทายตัวคุณ ยังกับที่บอกว่าชาวธาตุไฟชีวิตของคุณมันเต็มไปด้วยความท้าทาย มันเต็มไปด้วย passion แล้วก็มันเต็มไปด้วย การผจญภัย เพราะฉะนั้นการผจญภัยครั้งใหม่ของคุณมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การผจญภัยครั้งใหม่ประสบการณ์ครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ และเมย์มองว่าการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้ค่ะ มันจะนำพาสิ่งดีๆให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันพัง หลายๆอย่างมันดูไม่เป็นใจ แต่คุณเชื่อไหมเถอะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกเดินทางในชีวิตของคุณ คุณจะได้พบเป้าหมายใหม่ ในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณจะพบเจอกับหน้าที่การงานที่มันดีขึ้น และทำให้คุณอยู่ในจุดที่มั่นคงขึ้น คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานมากขึ้นค่ะ แล้วก็แน่นอนเมื่อการงานของคุณมันมั่นคงขึ้น มันจะนำพาการเงินที่มั่นคงมาให้กับคุณด้วย ทีนี้มันอาจจะยากนิดนึงในการที่คุณเริ่มต้นทำอะไรที่คุณอาจจะไม่ถนัดหรือว่าไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าเป็นการท้าทายครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกประหม่าหรือทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจอะเนาะ หรือทำให้คุณรู้สึกกลัวอะอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่สุดท้ายการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ค่ะ มันจะนำพาให้คุณไปอยู่ในจุดที่ดีกว่า มันจะมีความก้าวหน้าขึ้นนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณ มีอนาคตมากขึ้น และคุณจะรู้สึกพึงพอใจกับมัน จริงๆ คุณจะรู้สึกพึงพอใจกับมันค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือ สิ่งนี้คือโชคชะตา โชคชะตานำพาให้คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ ด้วยคำสั่งด้วยคำบัญชาของจักรวาล ไม่รู้สึกว่าสิ่งเก่าๆที่คุณกำลังจะจากมา มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับคุณ และโชคชะตามองเห็นแล้วว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า มันจะมีการวางแผนเกิดขึ้นค่ะ จะมีการวางแผน จะมีการตกลง เมย์เห็นการวางแผนว่าชีวิตของคุณจะไปยังไงต่อ คุณจะจัดการปัญหาอย่างนี้อย่างไร คุณจะจัดการปัญหานี้อย่างไร ชีวิตของคุณจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไร เมย์เห็นไพ่ของการวางแผนในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ และความรู้ความสามารถของคุณจะนำพาให้ตัวคุณได้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ของคุณจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณในอนาคต ดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่ได้น่ากลัวค่ะ แต่มันจะนำพาคุณไปอยู่ในจุดที่ มันมั่นคงขึ้นและดีกว่าเดิม อาจจะท้าทายนิดนึงในช่วงแรกๆนะคะ อาจจะท้าทายคุณนิดนึงแหละในช่วงแรกๆ แต่ว่าหลังจากที่คุณผ่านได้เมย์มองว่าชีวิตของคุณจะดีมากๆเลยนะคะ ก็ยังกับที่บอกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในส่วนของการเงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ดึงเงินเก่าสะสมของคุณออกมาใช้ช่วงนี้ก่อน คุณอาจจะต้องพึ่งมันแล้วค่ะ มันถึงเวลาที่ มันจะได้ทำงานแล้วนะ เงินเก็บเงินเก่าของคุณค่ะ จะช่วยให้การเริ่มต้นใหม่ของคุณมันง่ายมากขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ดึงเงินเก่า ดึงเงินเก็บออกมาใช้นะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่คุณไม่ได้มีในเรื่องของเงินออม หรือว่าเป็นเงินออมฉุกเฉินนะคะเมย์มองว่าคุณจะได้รับเงินจากคนที่เขาพร้อมจะช่วยเหลือคุณ อย่างเช่นคุณแม่ของคุณ หรือว่าคนในครอบครัวของคุณ หรือว่าคนที่คุณเคารพนับถือนั่นเองนะคะ สำหรับบางท่านที่คุณกู้เงิน แล้วก็รอการติดต่อ เมย์มองว่าคุณจะได้นะคะ คุณจะได้รับการอนุมัติ เมย์มองว่าคุณจะได้เงินจากที่อื่นๆแหละ ที่จะเข้ามา support คุณตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ไม่อยากให้คุณ ต้องเก็บเงินสักนิดหนึ่ง แล้วก็ใช้เงินอย่างระวังในเดือนเมษายนนี้นะคะสำหรับบางท่านคุณอาจจะเริ่มเก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้น่าจะออกกลางๆมีนา คลิปนี้น่าจะออกนาน <laughs> คลิปนี้น่าจะไม่สาย คลิปนี้น่าจะไม่กี่เดือนเมษานะคะสำหรับธาตุไฟอะสำหรับคลิปราศีธาตุนะคะ เมย์มองว่าการเงินของคุณกับที่บอกมันจะมีการช่วยเหลือ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เขารักคุณ คนที่เขาเป็นเพื่อนสนิทคุณ คนที่คุณไว้ใจ คนที่เป็นกัลยาณมิตร หรือว่าเป็นคนในครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ สุดท้ายอยากบอกไว้เลยว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยนิดนึง มันอาจจะยากนิดนึง คุณอาจจะต้องพยายาม คุณอาจจะต้องเพิ่ม skill แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับอะค่ะนั่นก็คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานที่มั่นคงขึ้น รวมถึงการเงินที่มันจะมั่นคงขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของความรัก ในเดือนนี้ชาวธาตุไฟมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอกับความรักนะคะ เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณ เป็นคนแดนไกลนะคะ เป็นคนแดนไกลที่อยู่ไกลจากคุณมากๆ บางท่านอาจจะเป็นต่างชาติไปเลยนะคะ ต่างชาติ ต่างศาสนา บางท่านคุณอยู่ไกลจากเขามาก อย่างเช่น คุณอยู่เหนือ เขาอยู่ใต้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีความแตกต่างกันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสีผิว เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรมนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาในเวลาที่คุณรู้สึกแย่มากๆกับชีวิต คนคนนี้จะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับคุณ คนคนนี้ จะทำให้คุณน่ะมีแรงที่จะไปต่อกับชีวิตของคุณค่ะ บางท่านคุณอาจจะรู้จักเขาอยู่แล้วนะ เป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณ เป็นเพื่อนที่ดีกับคุณแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่คอยห่วงใยคุณ หรือว่าเป็นคนที่คุณหน้าคุณตาเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตรงเนี้ย จะเป็นเหมือนกับคู่จากอดีตชาติของคุณที่ตามคุณมา เขาจะมาในช่วงเวลาที่คุณต้องการใครบางคน เขาจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอ่อนแอกับชีวิต คนคนนี้จะเข้ามาเป็นกำลังใจ จะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับคุณ จะเข้ามาเป็นความรักให้กับคุณ จะทำให้คุณรู้สึกว่า ต่อให้อะไรหลาย ๆ อย่าง มันจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน สุดท้ายมันก็จะยังคงมีเรื่องดี ๆ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณคนหนึ่งนะคุณโสด เป็นเนื้อคู่ของคุณคนหนึ่งค่ะ แต่ว่าบุคลิกของเขา เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะ ไม่หวาน ไม่โรแมนติกค่ะ เป็นคนนิ่ง แต่ว่าเป็นคนหนักแน่น แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงด้วยนะคะ คุณจะได้พบเจอกับคนรวยแหละ เขามีเงิน คุณอาจจะได้รับการ support จากคนคนนี้ด้วยก็ได้นะ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนคนนี้ด้วยนะคะ คนคนนี้เข้ามาเพื่อเกื้อกูลคุณ ไม่ว่าจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของเงินทอง หรือว่าจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของความรู้สึก คนคนนี้เข้ามาเพื่อเยียวยาคุณ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในอนาคตได้ แต่ช่วงที่เขาเข้ามาคุณน่าจะรู้สึกอยากอยู่คนเดียว ยังไม่อยากคุยกับใคร เพราะว่าชีวิตของคุณมันดูยุ่งเหยิงมากๆเลยค่ะ แต่สุดท้ายอ่ะ ความใจดีของเขา ความน่ารักของเขา มันจะทำให้คุณเปิดใจให้กับเขานะคะสำหรับคนโสดนะ สำหรับความรักของคนมีคู่และคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เหมือนความสัมพันธ์ของคุณมันมีดราม่านะ ก่อนหน้านี้ เหมือนความสัมพันธ์ของคุณมันดูนิ่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีการทะเลาะกัน มีการเลิกคุยกัน จบความสัมพันธ์กันแบบกระทันหัน บางท่านคุณทะเลาะกันแบบ รุนแรงมากนะคะ จนความสัมพันธ์มันดูเหนื่อย จนความสัมพันธ์มันดูแย่อะ และในเวลานี้ค่ะ เมย์มองว่าคุณและคู่ของคุณอาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว อยู่ห่างกัน ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไม่พูด ต่างคนต่างนิ่ง ทีเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ค่ะ มันคือความคิดถึง ความคิดถึงมันทำงานค่ะ มันมีความเป็นห่วงเป็นใยกันเกิดขึ้น มันมีการส่อง การมองชีวิตของกันและกันเกิดขึ้น อะไรที่มันดูเหมือนจะจบ เมย์ว่ามันยังไม่จบค่ะในเดือนเมษายนนี้นะคะ มันจะมีการวนกลับมาค่ะ เขาอาจจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ หรือว่าคุณนี่แหละที่อาจจะติดต่อสื่อสารไปหาเขา ติดต่อไปแบบงงๆ ตอนแรกรู้สึกว่าตัดขาดกันแล้ว จบกันแล้ว แต่ก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่ติดต่อกลับเข้ามาแบบงงๆ หรือตัวคุณน่ะ อาจจะได้รับข้อความจากเขาแบบงงๆ อยู่ดีๆเขาก็แบบทักมาหาคุณ แล้วก็แบบทำตีมึนว่าแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบเนี้ยค่ะ คุณอาจจะได้รับข้อความที่แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นแค่ความฝันอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วตัวเขาก็เหมือนกับ จะไม่อยากพูดถึงมันอีกด้วยนะคะ แต่สิ่งที่เมย์เห็นก็คือตัวคุณมากกว่าที่น่าจะเป็นคนยื่นข้อเสนอหรือว่า ยื่นข้อตกลงให้กับตัวเขานะเมย์มองว่าในเดือนนี้ความคิดถึงมันทำงาน แล้วความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะยังไม่จบกันในเดือนเมษายนนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความแตกต่างกันเกิดขึ้น ด้วยความที่มันมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นแบบเยอะมากๆอะค่ะ มันเลยทำให้เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ แต่จริงๆแล้วคนทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กันนะ ยังคงแบบ ต้องอยู่ร่วมกัน ยังคงต้องรักกันต่อไปอะยังคงต้อง ประคองความรักกันไปแบบนี้อะค่ะ ในเดือนเมษายนนี้เมย์มองว่ามันจะยังไม่จบ มันจะมีภาคต่อ จะมีการ return นะคะ จะมีการกลับมาคุยกันอะเพราะว่า ช่วงเวลาที่ไม่มีกันและกัน หรือว่าช่วงเวลาที่เงียบหายไปอะมันมีความคิดถึงเกิดขึ้น มันเป็นความคิดถึงที่ ส่งกันผ่านกระแสจิตเหรอ ไม่เคยพูด ไม่เคยบอกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่าง อยู่ในชีวิตของตัวเอง แล้วก็มีอีโก้ด้วยนะสำหรับบางคู่อะค่ะ ถ้าเธอไม่ทักฉัน ฉันก็จะไม่ทักเธออะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันดูตีมึน มันดูตีมึนใส่กัน แล้วก็คนที่ทักมาก็จะแบบตีมึนด้วยค่ะ ฝ่ายที่ไปง้ออะจะเหมือนแบบตีมึนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเหมือนเรื่องที่คุยกันมันเป็นแค่ความฝัน ที่แบบตีกันจะเป็นจะตายทะเลาะกันจะเป็นจะตายอะมันคือแค่แบบความฝัน มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงอะไรแบบเนี้ยค่ะเมย์มองว่าในเดือนนี้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ติดต่อสื่อสารกลับมา บางท่านมีเกณฑ์มาง้อแบบเดินทางมาหาด้วยนะคะ เอาจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มันทำให้เกิดความทุกข์แหละใช่ มันทำให้เกิดความทุกข์ใจ มันทำให้เกิดความไม่สบายใจ แล้วก็รู้สึกเสียใจมากๆกับสิ่งที่เขาทำ บางท่านคุณบล็อกเขาแล้วนะ บล็อกเขาแล้ว แล้วก็เป็นการเสียความรู้สึกที่เยอะมากๆเลยอะค่ะ แต่เหมือนตัวเขาอะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ ถามว่าเขาสำนึกผิดไหม เขาก็สำนึกผิดแหละ ช่วงที่ไม่มีคุณถามว่าเขาแย่ไหม เขาก็แย่แหละ แล้วช่วงที่ไม่มีกันและกันนี่แหละค่ะ มันทำให้ตัวเขาสำนึกได้ แล้วก็คิดอะไรได้หลาย ๆ อย่างอะแต่ทีเนี้ยอยู่ที่คุณเลยอะว่าคุณจะแบบให้อภัยเขาไหม ชาวธาตุไฟ คุณจะให้อภัยเขาไหม คุณจะแบบไปต่อกับเขาไหมอะค่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณเลยอะนะ เดี๋ยวขอไพ่คำแนะนำให้กับคุณหน่อยค่ะ เนี่ย สำหรับชาวธาตุไฟในบางท่านคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะ return แล้วด้วย แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะแบบให้อภัยเขาแล้วด้วยนะคะ แต่เมย์รู้สึกว่าเขาจะมาง้อคุณนะ เขาจะมาง้อคุณแล้วก็จะขอโอกาสจากคุณ แต่ชาวธาตุไฟบางท่านคุณ มั่นใจแล้ว แล้วก็แน่วแน่แล้วนะคะ ที่จะ move on แต่เมย์มองว่า ทางนี้ทางนั้นอะการตัดสินใจมันขึ้นอยู่กับชีวิตของคุณ คุณสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโต เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากตัวคุณทั้งนั้นเลยค่ะ แต่เมย์มองว่าคนคนนี้ช่วงที่เขาไม่มีคุณเขาก็แย่มากๆเลยนะ เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ชาวธาตุไฟคุณใจแข็งนะสำหรับบางเคสสำหรับบางคู่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบไม่อยากไปต่อกับเขาแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณมันก็เยอะจริงๆนะมันคือ10 ดาบ สิ่งที่เขาทำไว้กับคุณมันก็เยอะจริงๆอะมันเลยทำให้เขารู้สึกสำนึกผิด บางท่านแบบมาง้อคุณเดินทางมาง้อคุณเลยนะ อันนี้อยู่ที่ชาวธาตุไฟเลยค่ะ ว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมนะ โอเค เดี๋ยวขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยนะคะ ราศีเมถุน ราศีกันย์ ราศีเมษค่ะ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีมังกรนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนนะคะ ไม่เป็นกำลังใจให้ ทางนี้ทางนั้นอยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะ ว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งที่ดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ